สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Bacon Jameco Channel ต้องกลับมา run วงการสักหน่อยแล้วนี่กลับมา run วงการอะไรนี่เห็นตัวนี้ไหมนี่โอ้โห Mortos skin เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าจะได้อันที่อะไรไหนมันมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันเหรอ9 อันมันก็น่าจะมาประมาณเจมน่าได้อันประมาณ5นะ5น่าจะได้ละ มากดไปเลย1ที ไม่ต้องสู้ไม่ต้องบอกเรามีคูปองทั้งหมด 10,931 นะผม 10931 นะผม ตาแรกมาก็มันกดทิ้งไปเลยสัก3ทีแล้วกัน บัตรเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนจนมือเปื่อยแล้วเนี่ย โอ้โหหินเล่นค่านาคอร์นาคอร์ด้วย5ไปนานแล้วเพื่อน กลัวไม่ใช่ละ4แล้วนะ4ไวซะด้วยนะไวซะด้วยนะ5เจมว่ายังไงเจมก็ไม่สุดซอยเจมไม่มีทางสุดซอยหรอกเจมโคนาเกลือไอ้อะมันจะมาสุดซอยได้ไงกูแค่กูกลับมาทำมึงจะให้กูสุดซอยเลยเหรอพวกมึงก็เวอร์เกิน พวกมึงก็เวอร์กูว่าบางทีก็ไม่ใช่นะ โอ้โหไอ้สัตว์ กูกลับมาจามเกมเจมโคนาเกลือไอ้สัตว์เอ้ยเชี่ย เล่นกูเลยโอ้โห โอ้ยกลับมาถึง skin แรกมันก็ให้เจม 1,500 คูปองเลยป่ะใช่นะเกือบ 1,500 คูปอง โอ้โหให้กูตัวสุดท้าย สุดท้ายเราก็เสียเต็มนะผม9ช่องเจมโคนาเกลือเกลือจริงไอ้เชี่ยก็เสียไปทั้งหมด 1,621 คูปองนะโอ้โห แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู rune และพลังแฝงของตัว Mortos เนี่ยเนื่องจากตัวมันเป็น skin สีแดงนะ item ที่เจมออกจะเป็นแดงล้วนนะแดงกับเหลืองนะแดงกับเหลืองหรือไม่ก็แดงล้วนไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจมจะเอา rune พลังแฝง item อะไรไปนะครับก่อนที่จะไปชมกันฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเจมด้วยนะผมแล้วไปดูกันเลยครับผมมานะผมอันนี้ก็เป็นไกด์เล็กๆน้อยๆนะก่อนที่จะไปเล่น Mortos ป่าวันนี้ก็เจมจะมาเล่น item สีแดงทั้งหมดเนื่องจาก skin Mortos เนี่ยมันเท่เฟี้ยวฟ้าวสีแดงทั้งตัวนะเจมก็อันนี้ก็ต้อง item ชิ้นแรกผมที่เราจะออกก็จะเป็น item ฟาร์มที่ส่วนใหญ่ assassin เนี่ยชอบออกกันอยู่แล้วครับผมยังไงก็ต้องออกนะถ้าเอาเป็นขั้น3เนี่ยผมชิ้นต่อไปก็จะเป็นรองเท้าครับผมรองเท้าวิ่งครับผมรองเท้าวิ่งสีแดงอะอาจจะดูเกรียนๆหน่อยนะไม่ใช่รองเท้ากันสิอันนี้ก็เป็นรองเท้าที่วิ่งไวเมื่อไม่ได้รับการต่อสู้นะก็จะวิ่งไวครับผมเป็นการวิ่งไป gank หรือวิ่งไปเติมค่อนข้างไวถ้าบวกกับ combo buff ของมังกรด้วยเนี่ยบอกเลยว่าปีดปาดแน่นอนนะผมชิ้นต่อไปเราจะออกอันนี้เลยออกเป็นทางด้านของโอมิเลยครับผมก็อย่างที่เจมบอกเจมจะออกเป็นสีแดงนะผมสีแดงไม่ก็สีส้มเนี่ยเจมก็จะออกเป็นโอมินะปกติถ้าเอาหลักๆให้ออกก็จะออกเป็นทางด้านของโบเคนนะแต่ว่า ขึ้นอันที่4นะผมอันที่4ก็เป็นมูลาครับผมมันทดแทนทางด้านของโบเคนไปได้เหมือนกันนะถ้าเราแบบเจอแทงเยอะถ้าเราเจอแบบว่าตัวบางเยอะก็ให้ออกบล็อกเคนแต่อันนี้เจมเอามาเกียนนะอันนี้เอามาเล่นแบบขำๆนะผมชิ้นต่อไปก็ขาดไม่ได้นะผมไอเทมชิ้นนี้ผมดาบแดงนะดาบแดงเนี่ยถือว่าเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับพวก assassin นะอันนี้เราก็เล่นมอทอสมอทอสเป็น fighter ไง fighter ก็เป็น ass ได้เหมือนกันนะก็นี่เป็นชิ้นนี้ครับชิ้นสุดท้ายก็เหมือนเดิมว่าผมชิ้นสุดท้ายนี้เป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะตายตัวนั่นคือเกาะเกิดนะนี่เป็นไงไอเทมสีแดงของเราทั้ง6ชิ้นบอกเลยได้ฮาได้มันแน่ๆผม spell ที่เราจะเอาไปนั่นก็คือ Punish อยู่แล้วผมยังไงก็ต้องเอา Punish ไปเพราะยังไงเราจะเล่นป่านะผม rune ที่เจมใช้นะผมก็อันแรกก็เป็น Onslaught ครับผม Onslaught 8นะแล้วก็ห้อยคีไว้2นั่นก็คือ Rage นะผมเพราะว่าทางด้านของ skill แรกของมอทอสเนี่ยสามารถคีได้นะผมถ้าใครยังไม่รู้อันที่2ก็เป็น Assassinate ครับผมเน้นแรงไปเลยก็อันนี้ก็เป็นพลังโจมตีบวกวิ่งไวนะผมอันสุดท้ายก็จะเป็น มันมีอันเดียวนะผมสำหรับพวก Assassin นั่นคือ Dragon Claw นะ นี่ครับผม rune ที่จะเอาไปใช้ในการเล่นเอาไปเกียนๆนะผม พลังแฝงใช่ไหมผมจะเล่นเป็นสีแดงครับผมซึ่งจะเล่นเป็นอันแรกก็เป็นอันนี้ครับผมคือถ้าเราฆ่าหรือว่าถ้าเพื่อนช่วยเหลือถ้าเราได้ช่วยเหลือเนี่ยจะได้เด้งเลือด 8% นะผมถือว่าคุ้มมากสำหรับแบบการบวกนัวๆที่2ก็เป็นพลังโจมตีอยู่แล้วผมเพราะว่าอันกัน CC มันไม่ค่อยคุ้มนะผมอันที่3ก็เป็นอันนี้ครับผม เป็นทางด้านของ ตี10ทีนะเพราะว่าใบพัดหรือว่า skill 2ของมอทอสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าทำให้ passive อันเนี้ยใช้ได้ดีขึ้นอันล่างก็แล้วแต่นะผมว่าไม่ถ้าไม่เอาโอไปก็เอาทางด้านของ Recover Plus ไปแต่เจมจะเอาทางด้านของ Recover Plus ไปเนื่องจากอยากเข้าเป็นนักสู้นะอันต่อไปก็เป็นอันนี้ครับผม Gunslinger เพื่อเพิ่ม damage นี่ก็เป็นไกด์แนะนำนะผมอันนี้เอาแบบว่าเอามาทำขำๆนะให้ทุกคนเอาไปลองเล่นกันได้นะผมมอทอสป่านะ
Welcome to Arena of Valor. Get
ไปไหน
มีท่า
ready.
ไปไหนไปไหน
เต้นด้วย
Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
บูเลยไหมบูเลยไหม ได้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 
เฮ้ยมีท่าเต้นด้วยโคตรเฟี้ยวเลย
The Alloy Company is waiting. Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
เริ่มบู
เอาเลสมาเลย
มันอยู่ในบูแล้วกูว่า
Offensive and defensive systems activated.
ไม่ซับมันหายไปไหนเนี่ย บูกูหรือเปล่า โอ้ซับเลี้ยงว่ะ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
อุ้ยเทจัด ดาบอันบะเอฟอะ
ซึ่งไหน
I built the Allen Company. I turned it into a techno.
เฮ้ยเล่นได้นะเว้ยเฮ้ยปิดปิดดิปิดดิปิดดิ ปิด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 ประตูใส่ก่อนเลย ก็ได้ที่รักเพื่อน รักเพื่อน
แล้วบูมขึ้น
เฮ้ยดูตรงนั้นหน่อย ไม่น่ามีอะไร ถ้าเราบูมมาได้มันจะฟาร์มช้ามากเลยนะเว้ย น้อง
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
ๆเราจะพากันมาแตกปะเนี่ย
ยังไม่ไหน
เฮ้ยมันยังไม่สี่อะเนี่ย แพนด้าแพนด้าแพนด้าไม่สี่แพนด้าไม่สี่เฮ้ยกูยังมีสับ2 วิ
อีกที่สอง ที่
มับเข้าหน้า
หลัง
เฮ้ยดูชีล่าหน่อยสู้สู้กอนเดอร์สู้ สู้ สู้อะไรอย่างนั้นแหละ
ตาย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 
พร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวไปเติมพร้อม
สวย
พี่เจ็บ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่มีอะไรปะโหไม่มีแล้วเฮ้ยเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิเฮียมันซ่าอย่ามันซ่า
ได้ของดูครับ
โหครึ่งหลอดเฮีย
ชูเบ้าชูเบ้าชูเบ้า ชูนะ
จัดไปจัดไปเขาจัดไปข้าวเหนียวนึ่งจัดไปข้าวเหนียวนึ่ง ไอ้ท็อปมึงทำอะไรของมึงวะโอ้ เหม็นกึบเลยช็อตนี้
หลับเบ้า
ไปไป
เฮ้ยได้นะเนี่ยมันชุบแล้วไอ้เฮียนี่ชุบแล้วด้วย สวย
กู
แผนหรือพลาดเองมันมีสองอย่างนะ
แผนมึงโคตรดีอ่ะ
เออแผนมึงเนียบจริง เฮ้ยดักดีดักดีดักดีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอา carry มัน
กดสองละ
ได้นะ
หัวหัวหัว
ได้ป้อมมันเนี่ย
ก็หนู
พี่ตาลพี่ตาลระวังข้างหน้าพี่ตาล
ได้อยู่เบอร์
ได้อยู่โบว์เหรอ
ได้อยู่เบอร์อ๋อ Oh my god
นิกกี้ฟิกละ
ลูกกูไม่ตาย
ธรรมดาห้องช่องนั้นมันเก่งไอ้เหี้ย
ฟิกแล้วฟิกแล้วนะ
โอ้โหกูโดนอะไรไม่รู้อะตันปีกว่า
โห ไม่มีล้าง
นี่ไงอันติเอ้ย
กลับมา
เชี่ยสวยสัตว์เลย ของจริงว่ะเล่นดีกว่าไอ้ที่มันชื่อท็อปท็อปอะไรเยอะเลย เรียบร้อย carry
โอ้เหี้ย
น้องมา ตายไม่ได้เหยียด ดึงมา
ใครก่อน
จับมันสักตัวหนึ่ง
<laughs>
เมื่อกี้มือยานเลยนะ
มือยา
หูแรงสัตว์ เฮ้ย เฮีย เฮ้ยแล้วทำไมป้อมตีกูวะไม่เข้าใจจริงๆถอยนะจะตายแล้ววะป้อมตีกูเฉยเลย
เราไม่ตาย
เฮ้ยเห็นป่ะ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 แอลซ้ายแอลซ้าย ไอ้ฟิกแล้วฟิกแล้ว จิมมี่ฟิกแล้ว เลสมันจะเกิดด้วย
ได้
สวย
ยูโรรอดไหม
บอโดนป้อมยิง บนได้บน
ไอ้ลากมาไอ้ลากตัว
เฮ้ยมันชุบแล้วมันชุบแล้วมันชุบแล้วเอาตัวนี้ไอ้เหี้ยสักตัวนึงจับ เข้าที่หน้า
กลางกลาง
ปล่อย
โอ้ยเฮ้ยกลางสันสันโอ้โห
ฉัน
อย่าไปกลัวมันก็แค่แพนด้าตัวเดียวเออวิ่งแม่งกลางแม่น้ำอย่างนั้นแหละสวยตายหรอก ร้องกลัวแต่วิ่งแม่งกลางแม่น้ำเลยอย่างชอบเลย
เงี้ยวโผล่ไว้
ไปอยู่ข้างล่างอ่ะ เฮ้ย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 
โอ้โดนคีร่าเหยียบ
โอ้โห
อึ๊บ
ช่วยด้วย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  คีร่าไม่มี skill แล้วมันตีบแล้ว
เก็บเก็บ ยูโรใส่สูตรยูโรใส่สูตรไปแล้ว
มันล้างมันก็ล้างมันก็ล้าง
อีกฝั่งหนึ่งมันไม่บวกแล้วว่า
มึงกูถอยแล้วนะกูถอยแล้วนะ
เฮ้ยห้ามถอย นักรบใครก็ถอยกัน
ล่างสองล่าง
เบงเข้าที่หน้าค่าตีไม่ได้20 บาทเองวะปล่อยมันไปเถอะกูว่าบางทีอ่ะ คนเราก็ต้องให้อภัยมันนะ ค่ามันนี่20 บาทเนี่ยให้กูฆ่ามันอีก
เขาเรียกว่าตัดอะไร
เฮ้ยตัดไฟเนี่ยต้นลม วับ skill ใส่ป้อมทีละ1,700
ต้องให้
เฮ้ยเอาแม่งดีเอาแม่งดี วับ โอ้โหพอกันเลย carry มาได้40 บาท โอ้ย carry กับ support ตัวละ20 40เฮ้ยอย่าเพิ่งจบฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันให้หมด
ต่อจะตาย
ไอ้พวกคนนี้แม่งกลัวตายไม่กลัวแพ้ว่ะเฮ้ย
หมดหมดหมดกีฬาหมด
หูสับทีเดียวครึ่งหลอด โหมันกลัวตายไม่กลัวแพ้ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเอาแน่ว่ะว่ามันเอาแน่รอบเนี้ย หูครึ่งหลอดบักเดียวเขาที่กกหูดังหมับไปฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
วาร์ปโชว์ด้วย
ควับ สวยน้องๆ
ขาเป็นโหด
โหไอ้ท็อปมันกากจริงไอ้เหี้ยไม่ไหว ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วนะกับมอทอสสายแดงนะสีแดงไม่รู้ว่าออกได้ครบหรือเปล่าน่าจะเหลือชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายนี่คือเกาะเกิดนะ อันนี้ก็มาเล่นกับเพื่อนๆนะแรงประมาณมีคนหนึ่งประมาณ50-60 ดาวนะมันก็อาจจะแบบอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ค่อยบวกด้วยแหละอันนี้นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมมอทอสจริงๆจะว่ามันแรงอยู่นะถ้าเล่นดีๆอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ค่อยสู้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยเนี่ยเดี๋ยวเจมปิดให้ดูนี่เกาะ damage item แดงนะ แต่ว่าอันสุดท้ายไม่ได้ออกเกาะเกิดนะโอ้โหเป็นไงสีแดงแรงฤทธิ์เนี่ยเป็นไงก็ skin ของ ทางด้านของมอทอส 1,600 คูปองโอ้โห 1,600 ครบ 1,600 คูปองเองนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye สวัสดีครับ